บอกเลยนะครับมีอดีตอัยการสูงสุดคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาพูดสนับสนุนให้มีแก้กฎหมายมาตรา 112 ท่านใหม่ก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยอดีตอัยการบางคนทนายแผ่นดินบางคนเนี่ยนะบอกว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่าย การกระทำความผิด นะครับแล้วก็เสียความรู้สึกแต่ท่านใหม่ด่าเละเลยนะครับนั่นก็เป็นคำตอบนะท่านใหม่คือใครคือหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน เป็นเจ้า นะครับเรื่องของเพื่อไทยเปิดหน้าชก นะครับเรื่องของมาตรา 12 เรื่องของมาตรา 16 เนี่ยชัดเจนนะมันเป็นกระบวนการการแตกหักนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงอนาคตของอุ๊งอิ๊งด้วยหมายถึงอนาคตของเพื่อไทยด้วย ใจเย็นนะเกมนี้มันแค่เริ่มนะครับแต่ที่สำคัญมันมีตัวแบบในยุคของทักษิณมันมีตัวแบบในยุคของยิ่งลักษณ์ จุดจบก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของดวงนะฮะที่เกิดขึ้นก็มีการวิจารณ์ นะครับบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะไปไม่ถึงฝัน นะครับแล้วก็ทักษิณจะทำให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนทำให้ไปไม่ถึงฝัน นะครับและมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทักษิณจะพาล่มยังไง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับสินแสเข่งชี้จุดดับของอุ๊งอิ๊งทักษิณฉุดนะฮะพาล่มไปไม่ถึงฝันแนะปล่อยให้ลูกสาวสู้เองดวงรุ่ง30 ปี นะครับสินแสเข่งฮะซึ่งชี้จุดที่อุ๊งอิ๊งนะครับ ทักษิณฉุด พาล่มไปไม่ถึงฝันแนะปล่อยให้ลูกสาวสู้เองดาวรุ่ง30 ปีถ้าแทรกแซงจบในปี 2568 นะครับเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมนาย ชนะมักนะ ฤทัยผ่องหรือสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าได้วิเคราะห์เจาะลึก นะครับหลังพรรคเพื่อไทยประกาศเปิดตัวทีมหัวหน้าพรรค ผู้อำนวยการพรรคเลขาธิการพรรคและประธานที่ปรึกษาอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรทายาทคนสำคัญของคุณโทนี่ นะครับทักษิณชินวัตรอาจจะก้าวสู่แคนดิเดตและเธออาจจะก้าวสู่แคนดิเดตชิงนายกรัฐมนตรี ซึ่งถ้าเทียบ ดวงความแกร่งและมั่นคงบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถือว่าราศีดีไม่ห่างกันแต่จุดปัญหาความแตกร้าวอยู่ที่ดวงชะตาเหมือนกัน ซึ่งหากแก้ไขต้องรู้วิธี ป้องกันประกอบกับประสบการณ์และอำนาจบารมีที่แตกต่างกันหากสู้ก็สูสีกันได้แบบชัวร์ๆนะครับ ซินแสเข่งนะครับอ้างว่านะครับอุ๊งอิ๊งประกาศ ชัดเจนเป็นตัวแทนของทักษิณกลายเป็น เหตุนะครับภัยร้ายดับอนาคตทางการเมือง กับความหายนะที่ส่อแววแห่งความล่มสลายของพรรคทั้งที่ยังไม่ได้มีการประกาศเป็นแคนดิเดตอย่างเป็นทางการเท่ากับ ชี้จุดสร้างศัตรูให้กับตนเองนะครับแตกแยกทางการเมืองล่วงหน้าซึ่งจุดเด่นในดวงชะตาของอุ๊งอิ๊ง ต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับห่วงใยครอบครัวได้แต่ชีวิตใครชีวิตมันต้องนำพาบิดาหรือคนในตระกูลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะดวงคุณทักษิณตกนะครับดวงอับโชคไม่สำเร็จในชีวิต มีเงินล้นฟ้าแต่ไร้อำนาจอีก10 ปี <coughs> ก็ไม่พ้นบ่วงกรรม ต้องดิ้นรนตลอดชีวิตนะครับ ถ้า หากอยากให้ตัวทำลาย เป็นตัวทำลายดับอนาคตฝันลูกนะครับให้เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่สู้ด้วยภาวะของตนเองจะมีโอกาสที่จะได้เห็นอนาคตของลูกสาวรุ่งได้อีก30 ปีนะครับถ้าแทรกแซงจะต้องดับก่อนขึ้น ตำแหน่งผู้นำไม่เกิน3 ปีจบในปี 2568 แน่นอน ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ทางการเมืองทำให้ล่มแต่ล่มเพราะดวงคุณทักษิณฉุดกระชากให้ล่มสลาย ซินแสกล่าวแบบนั้นและเขาบอกว่าดวงชะตาของคุณทักษิณ ทำไมจึงเป็นจุดสุดท้ายแห่งชีวิตการเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2544 นะครับเป็นปีเสริมดวงได้รับตำแหน่งนายกและเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ปี 2545 ตลอด 53 ปีเริ่ม ดวงตกแตกแยกในปี 2546 ตลอดหลายปีมีมรสุมที่เป็นอุปสรรค จนถึงปี 2561 นะครับเป็นปีเบียดเบียนและคิดว่าดวงจะดีในปี 2563 ซินแสเข่งนะครับได้กล่าวว่า ดวงชะตาของทักษิณทำไมไม่ถึงจุดสุดท้ายแห่งชีวิตเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2544 นะครับเป็นปีเสริมดวงได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมีผลกระทบตั้งแต่ปี 2545 นะครับตลอด 53 ปีเริ่มดวงตกแตกแยกในปี 2546 ตลอดปีมีมรสุมอุปสรรคจนกระทั่งปี 2561 เป็นปีเบียดเบียนคิดว่าดวงจะดีในปี 2565 แต่จังหวะชีวิตโง่เฮงคุณทักษิณกลับมีผลกระทบก่อให้เกิดความล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จบวกแรงอาฆาตพยาบาท คางแคบสั้นและเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นจุดสุดท้ายแห่งชีวิตที่ต้องปล่อยวางและหาความสุขใส่ตนเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้ว ในรอบอายุบั้นปลายอาจไม่จบ เหยื่อคนสุดท้ายต้องรับกรรมต่อไป ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าซินแสเข่งเนี่ยก็ได้มีการ วิจารณ์ดวงของอุ๊งอิ๊งกับทักษิณ บอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ที่จะ มีดวงดีขึ้นเนี่ยรุ่งโรจน์เนี่ย30 ปี นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีทักษิณเข้ามาร่วมหรือมาให้การสนับสนุน อุ๊งอิ๊งก็จะร่วงทันที ภายในปี 2568 นะครับนั่นหมายความว่า จากนี้ไปนะขณะวันทำคลิปก็ไม่เกิน4 ปีนะครับนั่นหมายความว่าก็จะเกิดการ แป๊กเกิดขึ้นนะว่าง่ายๆนะครับนั่นเป็นคำทำนายนะคำทำนายของ ซินแสนะที่ทำนายเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับเชื่อได้ไหม 50-50 นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจจุดปลายทางของอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะเป็นอย่างไรถ้าดวงเป็นแบบนี้
ใจจุดปลายทางของอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะเป็นอย่างไรถ้าดวงเป็นแบบนี้
ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วน นะครับการที่ทักษิณเอาลูกสาวของตัวเองมาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคนะครับอย่างเป็นทางการโอกาสนะที่จะชนะการเลือกตั้งมีไหมมีฮะไม่ใช่ไม่มีนะมี นะแต่จุดจบจะเหมือนใครมีโอกาสจะจุดจบเหมือนยิ่งลักษณ์ไหมมีสูงมากนะครับถึงแม้ชนะการเลือกตั้ง จุดจบก็จะเหมือนกัน นะครับเพราะเรื่องของการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของอำนาจ นะครับซินแสไม่ต้องเดาซินแสไม่ต้องพูด ออกมาทิศทางเดียวกันเพราะอะไรมันมีตัวแบบมาจากไหนนะฮะถ้าอ้างอิงทางทฤษฎีก็มีตัวแบบมาจากทักษิณ มีตัวแบบมาจากยิ่งลักษณ์ นะครับสิ่งที่ตามมาเนี่ย มันย่อมเป็น negative sum game และหลักที่เขาเดินเนี่ยเขาทำแค่1 rebranding นะฮะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นทฤษฎีที่เขาทำเป็นทฤษฎี rebranding นะเปลี่ยนแบรนด์นะฮะเอาโมรีมาพัฒนาอีกรอบหนึ่งอ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่เพื่อดึงคนเข้ามาสนับสนุนพรรค แต่ มันยังคงเป็น symbolic เดิมหรือสัญลักษณ์เดิม ที่เกี่ยวข้องกับทักษิณเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยนะครับพลังอะไรครับรวมอะไรของเขาเนี่ยพลังทันสมัยเก่าที่มีสมัครสุนทรเวชที่โดนยุบพรรคไป นะครับและคราวนี้มาเป็นเพื่อไทยก็เป็นสัญลักษณ์โลโก้เหมือนเดิมและที่สำคัญมุ่ง ในเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ใครกระทำย่อมมีความผิดตามกฎหมาย ชัด ล่าสุดหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน บอกเลยนะครับมีอดีตอัยการสูงสุดคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาพูดสนับสนุนให้ไม่แก้กฎหมายมาตรา 112 ท่านใหม่ก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยอดีตอัยการบางคนทนายแผ่นดินบางคนเนี่ยนะบอกว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่าย การกระทำความผิด นะครับแล้วก็เสียความรู้สึกต่อท่านใหม่ด่าเละเลยนะครับนั่นก็เป็นคำตอบนะท่านใหม่คือใครคือหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน เป็นเจ้า นะครับเรื่องของเพื่อไทยเปิดหน้าชก นะครับเรื่องของมาตรา 12 เรื่องของมาตรา 16 เนี่ยชัดเจนนะมันเป็นกระบวนการการแตกหักนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงอนาคตของอุ๊งอิ๊งด้วยหมายถึงอนาคตของเพื่อไทยด้วย ใจเย็นนะเกมนี้มันแค่เริ่มนะครับแต่ที่สำคัญมันมีตัวแบบในยุคของทักษิณมันมีตัวแบบในยุคของยิ่งลักษณ์ จุดจบก็คงจะไม่ต่างกันสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมจุดจบไม่ต่างพักกันเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวาภวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย